สวัสดีครับผมเฉลิมชัยถึงดีจากช่วยครูคิดคิดช่วยครูนะครับ วันนี้แนะนำเรื่องของการติดตั้งฟอนต์คัดไทยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วจะได้เป็นฟอนต์ที่เป็นไฟล์บีบอัดแบบนี้ เอาไว้ที่หน้าจอของคุณครูนะครับ แล้วไปคลิกขวาที่ไฟล์ตัวนี้เลือก extract here นะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นจะได้โฟลเดอร์ตัวนี้ขึ้นมา ให้คุณครูดับเบิลคลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ฟอนต์คัดไทยตัวนี้นะครับ จากนั้นจะเห็นว่ามีไฟล์อยู่ สอง ไฟล์ด้วยกันนะครับ เป็นไฟล์ฟอนต์คัดไทยชื่อว่า sw switch upc นะครับ ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของฟอนต์ตัวนี้ด้วยนะครับ มีประโยชน์สำหรับนักเรียนที่จะฝึกคัดลายมืออย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ให้คุณครูจัดการเลือก Copy นะครับ คลุมดำหรือเลือก Copy ตรงนี้นะครับ ทั้งสองไฟล์เลยนะครับ เมื่อ Copy เสร็จให้คุณครูปิดหน้าต่างได้เลยนะครับ แล้วไปที่ My Computer หรือ This พี ซี นะครับ บางเครื่องยังเป็น My Computer อยู่นะครับ ของผมเป็น This พี ซี เมื่อดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่ามี Drive C ให้คุณครูดับเบิลคลิกที่ Drive C อีกนะครับ แล้วเลือกโฟลเดอร์ Windows นะครับ ตัวนี้ดับเบิลคลิกเข้าไปอีกนะครับ ก็จะเห็นโฟลเดอร์ Font นะครับ F O N T S นะครับ ตัวนี้ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วคลิกขวานะครับ ตรงพื้นที่ว่างๆนะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ เลือกวางนะครับ ในโฟลเดอร์นี้เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเรื่องของการติดตั้งฟอนต์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเครื่องผมนั้นเคยติดตั้งแล้วมันก็ถามว่าติดตั้งอีกไหม